ชาวม้งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นการปลูกข้าวโพด ทำนาไร่ และเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน และปัจจุบันยังมีผ้าปักม้งในโครงการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ช่วยสร้างรายได้เลี้ยงชีพบรรเทาความทุกข์ยากของชาวม้งในจังหวัดเชียงราย หนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านแผ่นดินทอง ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย รายได้จากการปักผ้าขึ้นอยู่กับลวดลายความงามที่เกิดจากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของชาวม้ง
เวลาถ้าเป็นบางครั้งถ้าเราทำไปถ้าไม่สวยเขาก็จะเขียนเอ่อหนังสือมากับเงินเลย เพราะว่าไม่สวยไม่ละเอียด คราวหน้าเราก็ทำใหม่ไป ค่ะค่ะ แล้วมีบางผืนถ้าสวยเขาว่าดีสวยมากเขาก็เขียนอย่างนี้มาเลย
สวยมากนี่ดีใจเนาะ
โอ้ดีใจ เป็นร้อยสองสามร้อยก็ดีใจ มันเป็นเงินของ มันก็ไม่มากหรอก คนก็ได้อยู่ประมาณสี่ห้าร้อยหรือพันสองสามพันสี่ห้าพันขึ้นไป มีบางคนก็ถ้าเขาทำได้สวยๆนะ ก็ได้อยู่ เจ็ดแปดพัน แต่ว่าต้องอยู่กับผ้าว่าถูกใจหรือเปล่า
ผ้าปักม้งเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้เวลาและความละเอียด ซึ่งเขาไม่ยึดติดเป็นอาชีพที่จะต้องทำรายได้เยอะ คิดเพียงอาชีพเสริมยามว่างที่กลับมาจากการทำเกษตรกรรม
ถ้าไม่ไปไร่ไปสวนก็ทำครึ่งวันมั่งเดี๋ยวหยุดเราก็ทำอยากทำเมื่อไหร่ก็ทำอย่างนั้นนะ มันเป็นผ้า
ทำเวลาว่าง
เป็นเป็นผ้าเหมือนแบบว่าเป็นอาชีพเสริมเรา ทำตอนเราเดี๋ยวนี้เราทำเป็นหมู่บ้านทั้งละ เป็นเป็นกลุ่มแม่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ ก็ครั้งหนึ่งก็สักสี่ผืนห้าผืนมั่งหกผืนมั่ง
อ๋อ
ไม่เกินหกผืนเพราะว่าเขากำหนดไม่ให้เกินหกผืน
ต่อหลังเหรอคะหรือว่าต่อคน
ต่อคน อย่างนี้จ้ะ คือเมื่อก่อนนี่แล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราเราทำได้มากได้น้อยแค่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันผ้ามันเยอะไม่ใช่เราคนเดียวทำเนาะ ผ้ามันเยอะไงเขาก็ต้องกำหนดด้วย
อืม
ถ้าไม่งั้นเยอะเกินไป
ใช่เดี๋ยวจะส่งออกค่ะ
ถ้า คือคือแบบว่าถ้าไม่กำหนดนะคนที่เขาขยันทำขยันทำเขาจะทำยิ่งเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะใช่ไหมใครก็อยากจะทำเยอะเนาะ ก็เยอะเกินไปไง
ผ้าที่ปักเสร็จแล้วจะนำส่งออกไปยังวังจิตรลดา เพื่อนำไปตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย พร้อมกันนั้นการปักผ้าม้งยังเป็นภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน